สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งกับมหาเดวีพยากรณ์ประจำคลิปวิดีโอ สิบสอง ราศีประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกชีวิต ทุกก้าวเดิน ของมนุษย์ทุกคน ของใครๆหลายๆคนต้องการความสุข ความสำเร็จ ทำอย่างไร เป็นการที่ทุกคนค้นหาคำตอบกับสิ่งนี้ สู้ อดทน มีสติ ไตร่ตรอง แล้วเราจะพบกับความสุข ความสำเร็จนะคะ Mahadevi phayakorn เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อ กำลังทุกข์ สู้ผ่านมันไปให้ได้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายราศีแรก คือราศีเมษ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เกณฑ์การงานของชาวราศีเมษนั้น ดวงช่วงนี้ในเดือนตุลาคม คุณจะเป็นที่โดดเด่น เป็นที่จับตามอง อาจจะเป็นในด้านการทำงาน ในด้านธุรกิจ เป็นที่จับตามองอยู่ แล้วสิ่งนั้นค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำ หมายถึงว่าเกณฑ์การงานของคุณเป็นแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น จะสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง แต่ให้ระมัดระวัง การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียง บางครั้งเหมือนเราแข็งเกินไป อยากจะให้ทุกอย่างได้ดังใจ คิดไตร่ตรองกับคำพูด เพราะคำพูดนั้นคนที่ได้ยินเขาจะจำไว้ตลอด แต่บางทีที่เราพูดออกไป เราอาจจะลืมนะคะ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป เป็นการลักษณะในการหมุนเวียน ก็คืออาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในบางอย่างที่ต้องใช้เงิน แต่เงินนั้นกลับสอบมาแน่นอนค่ะ เพราะเป็นซ้ายจ่ายขวาก็คือถึงแม้คุณจะลงทุนไปเยอะ แต่ผลกำไรก็จะกลับตอบแทนมาค่ะ การลงทุนของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมค่อนข้างดี ใครคิดที่จะทำออนไลน์ ใครคิดที่จะเริ่มต้นกิจการ คุณสามารถทำได้นะคะ เพราะเกณฑ์การเงินเป็นลักษณะในการหมุนเวียนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเศร้าเกี่ยวกับความรัก คิดมาก ฟุ้งซ่าน คนที่รักทำให้คุณต้องวิตกกังวล หรือคุณจะมีเกณฑ์การทุกข์กลุ้มกับคนที่คุณรัก คนรักก็คือคนที่คุณรัก ชายที่คุณรัก สามีของคุณ คนที่มีคู่แล้ว จะทำคนรักจะทำให้คุณทุกข์ใจค่ะ แต่ใครที่ยังโสด ช่วงนี้ก็ยังอารมณ์แปรปรวน ก็คืออยู่สันโดษต่อไป อาจจะมีคนเข้ามา แต่คุณคงยังไม่สนใจหรือถูกใจนะคะ ยังโสดต่อไป ส่วนในเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ระมัดระวังสุขภาพ การเจ็บป่วยไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระมัดระวังสุขภาพนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกล ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ขอให้การขับขี่ยานพาหนะ ขอให้เป็นด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุ หรือสิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดี ที่มาก่อกวนใจทำให้คุณรู้สึกไม่ดีค่ะ สรุปชาวราศีเมษนั้น เกณฑ์การงานค่อนข้างเป็นที่จับตามอง แต่จะประสบความสำเร็จ คำพูดระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง หรือคำพูดจะทำให้คุณต้องทุกข์เป็นกังวล เงินการลงทุนสามารถลงทุนได้ จับจ่ายใช้มือใช้คล่องค่ะ อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนก้อนใหญ่ แต่งานการลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ ความรักระวังอารมณ์ ความฟุ้งซ่าน คิดมาก ระมัดระวังคำพูด เพราะช่วงนี้ชาวราศีเมษจะมีคำพูดที่อาจจะทำให้คุณทุกข์นะคะ การเดินทางให้ระมัดระวังสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน การงานไม่ได้ดังใจ ระมัดระวังความผิดหวัง ตั้งใจอะไรไว้ไม่เป็นดังใจที่คุณหวังหรือคุณต้องการค่ะ แต่คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ความรักครั้งใหม่ บ้านหลังใหม่ คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่อดีตอาจจะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล เรื่องในอดีตอาจจะกลับย้อนคืนมา ทำให้คุณต้องแก้ไขจัดการ คุณจะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานเฉลิมฉลอง งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลองเกิดขึ้น คุณจะได้ของขวัญ ของมีค่า เงิน ทอง ของประดับ อาจจะได้จากคนที่คุณรัก อาจจะได้จากเพื่อน คนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวคุณเอง คุณจะได้ของมีค่านะคะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หัวหน้างาน คุณจะได้การช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือให้คุณ ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จ ใครที่ยังโสดอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม จะมีคนนำความรักมาให้ มีคนเข้ามาชอบพอมาติดพัน แต่คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็เป็นไปได้เรื่อยๆกับคนที่คุณรัก อาจจะงองแงงกันบ้าง ทะเลาะเบาะแว้ง แต่ความรักก็ยังคงเป็นความรักความอบอุ่นนะคะ เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน ความรักในช่วงนี้ค่อนข้างจะดี แม้ไม่ได้ดังใจ แต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยความรักที่คุณมีให้แก่กันค่ะ สรุปในเรื่องของชาวราศีพฤษภ พฤษ ขอโทษค่ะ ในชาวราศีพฤษภนั้น ช่วงนี้เกณฑ์การงาน ไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน ก็คือการเงินของคุณจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ที่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ ส่วนในเรื่องของความรัก คุณอาจจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา ใครที่ยังโสดก็จะมีคนนำความรักมาให้ค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ เรามาต่อกันที่ชาวราศีเมถุน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ในเรื่องของเกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ เดี๋ยวก็เรื่องนู้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้เกี่ยวกับเกณฑ์การงานนะคะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันการงานด้วยตัวเอง ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ถึงแม้เหนื่อย แต่ชาวราศีเมถุนนั้นจะผ่านพ้นจะคลี่คลายด้วยลำแข้งและความสามารถของคุณเอง เกณฑ์การเงินจะมีเข้ามา คุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ ชาวราศีเมถุนจะมีเกณฑ์การได้เงินฟลุกๆ เงินเข้ามาจากการเสี่ยง เพราะคุณมีดาวแห่งโชคลาภขึ้นในดวงชะตาของคุณ คุณสามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนตุลาคมค่อนข้างที่จะดีค่ะ แต่ในเรื่องของความรัก คุณจะมีเรื่องผิดหวังเกิดขึ้น ตั้งอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง แต่แล้วความรัก ความหวัง ความฝันนั้นค่อนข้างที่จะล่มสลายค่ะ ดูแลหัวใจของตัวเองด้วยนะคะ จะมีเรื่องทุกข์ กลุ้ม ผิดหวังกับคนที่คุณรักค่ะ หรือบางครั้งสาวโสด หนุ่มโสด ที่มีคนเข้ามา มันอาจจะยังไม่ได้ดังใจ ซอฟหัวใจของตัวเอง ดูแลหัวใจของตัวเองให้ดีนะคะ จะมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างนั้น วันเวลาจะสามารถพาคุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ อย่าคิดมาก คิดแค่วันนี้ วันพรุ่งนี้ บางครั้งถ้าเราคิดไกลเกินไป มันคือความทุกข์ เราคงไม่สามารถลืมอดีตได้ แต่มองข้ามมันไปค่ะ แล้วคุณจะไม่ทุกข์ สรุปของชาวราศีเมถุนนั้น เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ แต่จะผ่านพ้นไปได้ มันจะคุ้มค่าสำหรับการเหนื่อยนะคะ ทุกอย่างจะผ่าน เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ จะผ่านพ้นไปได้ก็คือคุ้มค่าสำหรับ คือคุณทำเหนื่อยก็จริง แต่มันผ่านก็เลยสุขสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน คุณจะได้เงินเข้ามาจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง คุณสามารถเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้น มันดูแลหัวใจของตัวเอง ปล่อยวางกับทุกสิ่ง แล้วคุณจะไม่ทุกข์ค่ะ การเดินทางไกล ปลอดภัยดี ทุกสิ่งทุกอย่างในสุขภาพ ก็จะไม่มีอะไรมากมาย ก็คือเป็นไปได้เรื่อยๆค่ะ เรามาต่อกันที่ชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎนั้นเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานของคุณในเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ลงทุน ค้าขาย ออนไลน์ ร่ำรวยค่ะ แต่ให้ระมัดระวังคนคิดร้าย ใส่ร้ายป้ายสี เมื่อความสำเร็จมาเยือนใครคนหนึ่ง ความอิจฉาของคนรอบข้างก็เป็นปกติ มองให้สิ่งนั้นเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะก้าวผ่านให้ไปสู่จุดสูงสุด และประคองในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะ ระวังคนคิดร้าย อาจจะมีปากมีเสียงกับคนรอบข้าง อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก กับสามี กับแฟน กับเพื่อน ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติ นับหนึ่งสองสามในใจ คำพูดอาจจะฆ่าคนได้นะคะ ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไป ไม่ไป บอก ไม่บอก เลิก ไม่เลิก คล้ายๆสองจิตสองใจกับบางสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจ มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองตัดสินใจจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อย ลูก หลาน บริวาร จะนำความรัก นำโชค นำสิ่งที่ดีๆ มาให้กับคุณค่ะ คุณจะได้บ้าน ได้บ้านที่ดี ได้ที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย บ้าน บ้านจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะได้ข่าวดีหรือได้สิ่งดีๆ กับที่อยู่อาศัยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อารมณ์ไม่แน่ไม่นอน ระวังคำพูดกับคนที่รัก จะทำให้ทุกข์เป็นกังวลนะคะ สรุปของชาวราศีกรกฎนั้น เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การลงทุนค้าขายทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ แต่ให้ระวังคนคิดร้าย ใส่ร้ายป้ายสี คิดไม่ดี อาจระวังมีคำพูดที่ไม่ดี ทำให้คุณทุกข์เป็นกังวล ความรักระมัดระวังอารมณ์ของตัวเอง แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ก็คือไม่ได้ร้ายแรงมาก เด็กจะนำโชคมาให้กับคุณ การเดินทางไกลของชาวราศีกรกฎปลอดภัยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลถึงต่างประเทศ บ้านที่อยู่อาศัยจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะ เรามาต่อกันที่ชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร เกณฑ์การรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณ ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมานะคะ คนทางไกลจะเดินทางมาหาค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล อาจจะมีคำนู้นคำนี้ทำให้คุณไม่สบายใจ สิ่งที่ดีก็รับฟัง สิ่งที่ไม่ดีก็ก้าวข้ามผ่านมันไปนะคะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี แล้วสิ่งดีๆจะเป็นของคุณค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ขอให้ระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า จะมีเกณฑ์ปัญหาเกี่ยวกับความรัก ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ระมัดระวัง มีมือที่สามทำให้คุณทุกข์เป็นกังวล หรือใครที่ยังโสด ระวังไปรักคนที่มีเจ้าของค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หรือเกณฑ์การงานของคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล อาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ คนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล คนสูงขาวนี้อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักของคุณที่จะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล ทุกอย่างนั้นถ้าเรามีสติ เราจะสามารถก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ ช้าๆ อย่าวู่วาม ค่อยๆตัดสินใจ มองทั้งทางบวกและทางลบ ถ้าลบมากเกินไปก็จะทำให้คุณทุกข์ ถ้าบวกมากเกินไปก็จะทำให้คุณทุกข์เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่กับความพอดีนะคะ สรุปของชาวราศีสิงห์นั้น เกณฑ์การงานอยู่กับเกณฑ์การรอคอยในบางสิ่งบางอย่าง การรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลกับการงาน เดินทางปลอดภัยดีค่ะ หมั่นสร้างบุญ ทำทาน สร้างบารมี แล้วทุกสิ่งจะคลี่คลายจะผ่านไปได้ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้เซฟระมัดระวัง แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้โดยไม่ติดขัดค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่อาจจะเป็นทุกข์ เป็นกังวล ความรักระวังมือที่สามในเรื่องของครอบครัว แต่ถ้าใครที่ยังโสด ระวังไปรักคนที่มีเจ้าของนะคะ คนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์ เป็นกังวล ก็คืออาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณเอง พิจารณาในความเป็นจริง แล้วเดินหน้าสู้นะคะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เรามาต่อกันที่ชาวราศีกัน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม เหนื่อยกับสิ่งที่หวัง เบื่อกับสิ่งที่รอคอย ในบางครั้งนั้นในสิ่งที่คุณทำเหมือนไม่ได้อะไรกลับมา สร้างพลังใจให้ตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีกัน เพราะเกณฑ์ความเหนื่อย ความทรมานใจ เหมือนสิ่งที่คุณหวังไว้มันไม่เป็นดังเป้าหมายที่คุณหวังหรือคุณต้องการ สู้อดทนผ่านมันไปให้ได้ แล้ววันเวลาจะช่วยเหลือเยียวยาคุณเองค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ คุณต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นอย่างที่มหาเดวีบอกไว้ สร้างพลังใจให้ตัวเองให้ได้ และความสำเร็จจะเป็นของคุณแน่นอนค่ะ ถึงแม้วันนี้เราจะล้มลงไป แต่ใช่หมายความว่าเราจะล้มตลอดชีวิต สู้สิคะ แล้วคุณจะยืนได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วความภูมิใจที่กลับตอบมาเมื่อคุณทำสำเร็จ มันจะอิ่มไปทั้งหัวใจและชีวิตค่ะ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ ช่วงนี้ดวงดาวของรา ราศี กันส่งตรงมากับดวงของมหาเดวี มีอะไรสามารถปรึกษามหาเดวีได้นะคะ แอดไลน์เข้ามายินดีให้คำปรึกษา ยินดีเช็คดวงส่วนตัวให้กับทุกคนค่ะ สรุปของชาวราศีกันนั้น เดือนตุลาคมค่อนข้างที่จะเศร้า ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรัก การเงิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีสติ ไตร่ตรองยอมรับความเป็นจริง แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปลายเดือนนะคะ ชาวราศีกันจะผ่านพ้น คุณจะสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ค่ะ ในเรื่องของความรักเน้นเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ความรักของชาวราศีกัน อาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจห่างเหินกับคนที่คุณรัก ใช้สติประคองความรักไปให้ได้ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยอย่างสวยงามค่ะ การเงินก็คืออาจจะติดขัดขัดสน แต่อย่างที่บอกปลายเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกันจะดีขึ้นค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัย สุขภาพอ่อนเพลียระวังการเจ็บป่วยค่ะ